เวลาที่เขาไปฉีดฮอร์โมนเพื่อที่หวังจะมีกล้ามเนื้อ เขาก็จะใช้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ เวลาที่ไปฉีดฮอร์โมนเยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะไปยับยั้งต่อมใต้สมอง ก็ทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยตรงนี้นะ มันก็มากระตุ้นการสร้างฮอร์โมนตามธรรมชาติตรงนี้น้อยลง และทางที่น่ากลัวก็คือมันมาทางนี้ก็คือหมายความว่ามันจะไปยับยั้งการสร้างสเปิร์ม หมายความว่าเวลาคนที่ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์เข้าไปเยอะๆ มันจะทำให้การสร้างสเปิร์มน้อยลง ก็คือเป็นหมันนั่นเองพวกเรา สวัสดีค่ะทุกคน หมอเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะหลายๆคนเนาะอยากจะมีหุ่นดี อยากจะผอม แล้วก็ไปฉีดฮอร์โมนนะ โดยเฉพาะพวกนักกล้ามเล่นกล้ามโชว์กล้ามทั้งหลายเนี่ยนะคะ แบบ lean ๆนะในกลุ่มผู้ชาย ปัจจุบันนี้มันก็จะมีคนที่แบบคิดทางลัด เราอยากจะแบบหุ่นดีผู้ชายนะ ก็จะไปฉีดเทสโทสเตอโรนนะ ฮอร์โมนชื่อว่าเทสโทสเตอโรนสำหรับเพศชายนะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยนะ เวลาที่แบบร่างกายได้รับก็จะทำให้มีผลทั้ง physical mental ทีนี้ถ้าเกิดว่าในคนที่เขาแบบคิดทางลัดออกกำลังกายกลัวไม่ทัน ฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน หวังว่าจะได้รับอิทธิพลของฮอร์โมนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็จะมากขึ้น ไขมันก็จะน้อยลง ฮอร์โมนตัวนี้มันสร้างมาจากไหนนะในสมองของเรามันจะมีไฮโปทาลามัสหลั่งสารที่มากระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้า อันนี้เป็นวิถีการสร้างแล้วก็การทำงานของฮอร์โมนที่มาควบคุมร่างกายของเรานะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยนะ เวลาที่มันได้รับการกระตุ้นจากไฮโปทาลามัสนะ มันก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองของเราอะปล่อย เอฟ เอช เอช ฮอร์โมนนะ ผู้ชายเขาจะไปกระตุ้นเซลล์ที่ชื่อว่า Sertoli cell ที่อยู่ในไหน ในนี้ทั้งหมดมันคือในอัณฑะ แล้วก็มันจะไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยนะสร้างสเปิร์ม แล้วในขณะเดียวกันต่อมใต้สมองก็กระตุ้นให้เกิด แอล เอช นะ luteinizing hormone เขาจะไปกระตุ้นที่ Leydig cell นะ ซึ่งเซลล์ที่ชื่อ Leydig เนี่ย มันจะเป็นเซลล์ที่ไปสร้างเทสโทสเตอโรน อันนี้เป็นฮอร์โมนเพศชายนะ ซึ่งในธรรมชาติแบบนี้มันโอเคมันดี อ่ะแล้วเทสโทสเตอโรนก็มาสร้างสเปิร์ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลของเทสโทสเตอโรนเนี่ยในอัณฑะเองมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างสเปิร์ม กับสมองเองเทสโทสเตอโรนก็จะไปส่งสัญญาณนะบอกในเรื่องของการควบคุมจัดการนะคะ ในเรื่องของกระบวนการสร้างทั้งหลาย ทีนี้เวลาที่เขาไปฉีดฮอร์โมนเพื่อที่หวังจะมีกล้ามเนื้อ เขาก็จะใช้เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ เวลาที่ไปฉีดฮอร์โมนเยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะไปยับยั้งต่อมใต้สมอง ก็ทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยตรงนี้นะ มันก็มากระตุ้นการสร้างฮอร์โมนตามธรรมชาติตรงนี้น้อยลง และทางที่น่ากลัวก็คือมันมาทางนี้ก็คือหมายความว่ามันจะไปยับยั้งการสร้างสเปิร์ม หมายความว่าเวลาคนที่ฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์เข้าไป เยอะๆ มันจะทำให้การสร้างสเปิร์มน้อยลงก็คือเป็นหมันนั่นเองพวกเรา สิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่แบบได้ฮอร์โมนสังเคราะห์พวกนี้ไปเยอะๆ มันก็จะไปมีผลต่อกระบวนการสร้างฮอร์โมนตัวอื่นๆ เพราะว่าในร่างกายเราฮอร์โมนแต่ละตัวมันสัมพันธ์กันหมดนะคะ มันก็จะไปกดในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนตัวอื่นๆ เช่น พวกคอร์ติซอลฮอร์โมนหรือฮอร์โมนเพศตัวอื่นๆด้วย และนอกจากเป็นหมันแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ไปมีผลต่อในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญร่างกาย สรุปว่าเวลาฉีดใหม่ๆอ่ะมันดี แต่พอฉีดไปเป็นปีแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ หลังจากนั้นเนี่ยระบบฮอร์โมนในร่างกายมันจะพัง แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแทนที่เมื่อก่อนเนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันจะช่วยเผาผลาญไขมัน ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ พอระบบฮอร์โมนในร่างกายมันพังปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะอ้วน แล้วขึ้นง่ายมาก แล้วพวกนี้แก้ยากมาก เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่มันพังตั้งแต่ข้างใน ผมสรุปนะ ถ้ามันเป็นวัยถึงวัยที่จะต้องใช้ ก็ให้ใช้ฮอร์โมนเสริม ให้เป็นเราที่อายุ ห้าสิบ แต่แข็งแรงเท่าเราอายุ สามสิบ มันก็จะต้องใช้เป็นฮอร์โมนที่เป็น bioidentical hormone คือฮอร์โมนธรรมชาติ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าจะไปฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ เพื่อที่จะหวังว่าจะสร้างกล้าม เอาง่ายๆฮอร์โมนสังเคราะห์ไม่ดีอย่าไปใช้นะคะ โอเคนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะค่ะ บ๊ายบายค่ะ